สุขภาพจิตมีความสำคัญอย่างมากในชีวิตประจำวันของเรา รวมถึงการทำงาน การเรียน การมีความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง และการจัดการกับปัญหาต่างๆ การมีสุขภาพจิตที่ดีช่วยให้เรามีความสุข รู้สึกพึงพอใจในการใช้ชีวิต และสามารถรับมือกับการแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ 1. ความสำคัญของสุขภาพจิตที่มีในชีวิตประจำวัน ข้อ 1 การทำงาน ผู้ที่มีสุขภาพจิตที่ดีจะมีสมาธิและมีประสิทธิภาพในการทำงาน สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความคิดสร้างสรรค์ ข้อ 2 การเรียน ผู้ที่มีสุขภาพจิตที่ดีจะมีสมาธิและจดจำข้อมูลได้ดี สามารถจัดการกับความกดดันจากการเรียน ข้อ 3 ความสัมพันธ์ ผู้ที่มีสุขภาพจิตที่ดีสามารถเข้าใจและตอบสนองความรู้สึกของผู้อื่นได้ดี ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัว เพื่อนและเพื่อนร่วมงานเป็นไปได้ด้วยดี ข้อ 4 การจัดการกับปัญหา ผู้ที่มีสุขภาพจิตที่ดีสามารถมองปัญหาได้อย่างมีวิจารณญาณ และหาวิธีแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
2. คำแนะนำในการจัดการความเครียด และการหากิจกรรมที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ข้อ 1 การออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเอนโดรฟิน ที่ช่วยลดความเครียดและทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ข้อ 2 การฝึกสมาธิและโยคะ การฝึกสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ และโยคะช่วยให้ร่างกายและจิตใจมีความสมดุล ข้อ 3 การหางานอดิเรก การหางานอดิเรกที่ชอบ เช่น การทำสวน การอ่านหนังสือ การทำงานศิลปะ ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ข้อ 4 การพักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนช่วยให้ร่างกายและจิตใจฟื้นฟูจากความเครียด
3. วิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับคนรอบข้าง มี 4 ข้อดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 การฟังอย่างตั้งใจ คือการที่เรานั้นฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจ และแสดงความเข้าใจในความรู้สึกของเขา สิ่งนี้จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเชื่อมโยงกับผู้อื่นค่ะ 2. การแสดงความจริงใจ คือการที่เรานั้นกล้าเปิดใจพูดคุยกัน ช่วยสร้างความไว้วางใจและความเข้าใจระหว่างกันค่ะ 3. การใช้ภาษากายที่เหมาะสม คือการที่เรานั้นใช้ภาษากายแสดงความเป็นมิตร เช่น การยิ้ม การสบตา และการสัมผัสเบาๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ 4. การเคารพและให้เกียรติ คือการที่เรานั้นเคารพและให้เกียรติผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความคิด หรือความรู้สึกของเขา สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคงค่ะ
ข้อ 4 การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเมื่อรู้สึกว่าจัดการกับปัญหานั้นไม่ไหว ขั้นตอนที่ 1 การยอมรับปัญหา ตัวเราเองจะต้องยอมรับปัญหาว่าเราไม่สามารถจัดการกับปัญหานั้นไหว นี่จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การพบผู้เชี่ยวชาญ ยกตัวอย่างผู้เชี่ยวชาญเช่น นักจิตวิทยา นักบำบัด หรือแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เพื่อให้คำแนะนำและคำปรึกษาในการแก้ไขปัญหาให้กับเราค่ะ
ขั้นตอนที่ 3 การเปิดใจพูดคุย เราจะต้องเปิดใจพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญอย่างซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตนเอง เพื่อที่จะได้รับคำปรึกษาและคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ
ขั้นตอนที่ 4 นะคะ การรักษาอย่างต่อเนื่องและแนะนำแอปพลิเคชัน ที่ช่วยให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตค่ะ การรักษาอย่างต่อเนื่องก็คือ การติดตามอาการของการรักษา และปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถฟื้นฟูสภาพจิตใจได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการแนะนำแอปพลิเคชันที่ช่วยให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตนะคะ นั่นก็คือแอป Mental Health Check Up ส่วนขั้นตอนและวิธีการใช้งานจะเป็นยังไง ตามไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปคือการใช้งานแอป Mental Health Check Up นะคะ แอปจะทำการให้เรากรอกชื่อ หมายเลขโทรศัพท์ อายุ เพศ ที่อยู่ปัจจุบัน ซึ่งแอปไม่บังคับให้เรากรอกชื่อหรือหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เราสามารถกรอกเป็นอะไรก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราทำการบันทึกข้อมูล ค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้ว แอปพลิเคชันก็จะเด้งมาที่หน้าต่างนี้นะคะ ซึ่งมีแบบทดสอบ 9 แบบไปด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ดัชนีวัดความสุข 2. ความเครียด 3. ภาวะซึมเศร้า 4. ความฉลาดทางอารมณ์ หรือ EQ 5. ภาวะติดสุรา 6. ภาวะความจำ 7. ภาวะติดเกม 8. ภาวะหมดไฟในการทำงาน 9. พลังสุขภาพจิต หรือ RQ ในวันนี้นะคะเราจะยกตัวอย่างนั่นก็คือภาวะความเครียด เมื่อเราทำการกดเข้ามานะคะ จะมีให้เราติ๊กคือ เราจะทำการประเมินด้วยตนเอง หรือประเมินให้ผู้อื่น ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วก็กดตกลงค่ะ หลังจากนั้นจะมีแบบสอบถามให้เราเลือกตอบตามความเป็นจริงของเราค่ะ หลังจากนั้นก็กดถัดไปจนหมด เมื่อเราทำการประเมินเสร็จแล้ว จะมีผลการประเมินของเรา พร้อมกับคำแนะนำให้เราสามารถนำไปประกอบใช้ได้ค่ะ สำหรับการใช้งานแอปพลิเคชัน ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ
หากละเลยการดูแลตนเองอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพจิต ก่อให้เกิดความเหนื่อยล้า และทำให้คุณภาพชีวิตโดยรวมลดลง ถ้าหากคุณหันมาให้ความสนใจในการดูแลตัวเองมากขึ้น คุณจะมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น และมีชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้อย่าลืมบอกรักตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ